นี่วันนี้การทำน้ำยำสูตรตั้งต้นเสร็จแล้วการก็จะเอามายำไข่เค็มเพราะว่าการมีไข่เค็มอยู่ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะนี่เลยจ้าค่ะวันนี้นะคะการจะชวนมาทำน้ำยำสูตรตั้งต้นนะ ทำไม่ยากอร่อยแบบร้านข้าวต้มไม่ว่าจะเป็นยำไข่เค็มยำกุนเชียงยำปลาเล็กปลาน้อยเนาะทำไมน้ำยำเขาเฮ้ยรสชาติมันเท่ากันเลยแล้วก็น้ำยำสูตรเนี้ยสามารถทำแล้วก็ใส่ตู้เย็นเอาไว้ได้พอเวลาเราทำเป็นยำอะเราก็แค่เอามาคลุกๆเคล้าๆเอ้ยบอกเลยค่ะเด็ดแล้วก็สะดวกสบายมากๆเลยนะคะวัตถุดิบที่การจะใช้ยำไข่เค็มเนาะไข่เค็มค่ะ3ใบแล้วก็มีพริกมีมะนาวมีหอมแดงมีต้นขึ้นช่ายมีผักชีมีเท่านี้พอเพราะว่าเราจะอร่อยเด็ดอยู่ที่น้ำยำค่ะไปค่ะลงมือทำน้ำยำกันถ้าจะทำน้ำยำเก็บไว้ได้นานๆคือมันต้องผ่านความร้อนนี่เลยค่ะหม้อมาต้องใช้หม้อนะ อันนี้จะเป็นน้ำตาลมะพร้าว <laughs> เพิ่งซื้อมา หอมมากเลยเนี่ยเป็นแบบเหลวเนาะการจะใช้วิธีการตวงแบบเป็นช้อนดีกว่าจะได้ทำตามกันได้ง่ายๆอย่างน้อยๆมันก็ผิดเพี้ยนจากการก็นิดหน่อยคลาดเคลื่อนนิดหน่อย <laughs> เอาค่ะเดี๋ยวการบอกเป็นกลงเป็นกรัมไปเอ้าบางบ้านไม่มีตาชั่งอย่างเงี้ยเอาลำบากไปอีกยากเย็นเข้าไปอีกเอาเป็นช้อนละกันช้อนโต๊ะช้อนกินข้าวนี่แหละมีทุกบ้านแน่นอนใครไม่มีน้ำตาลมะพร้าวก็น้ำตาลปงน้ำตาลปี๊บใช้ได้หมดเลยค่ะการจะใส่สักประมาณ6ช้อน ประมาณให้มันเท่ากันละกันเนาะแต่ละช้อน นี่น้ำตาลของการเป็นน้ำตาลมะพร้าวแบบแท้เลยนะมันขึ้นรูปไม่ได้เลยแล้วก็มันแบบเหลวมันสามารถคนง่ายนี่ใส่ไปละ3ช้อนนะเห็นเปล่า3กระจุก3กระจุก <laughs> ก็3ช้อน3 4กินยำบ่อยช่วงนี้มะนาวเยอะ <laughs> 5ทำเยอะได้เลย ค่ะอันนี้6ช้อนอ่ะใส่สักประมาณ6ช้อนก่อน ส่วนผสมมีไม่เยอะ ทีนี้นะยำสัก10รอบรสชาติก็จะเท่ากันหมด <laughs> ใส่น้ำปลาวันนี้ใช้น้ำปลายี่ห้อเมกาเชฟนะการจะตวงสักประมาณน้ำปลา6ช้อน 1 2 3 4 5นี่แหละค่ะประมาณ6ช้อนอ่ะแค่นี้ก่อนน้ำเปล่าอ่ะ15ช้อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ช้อนน้ำเปล่า15ช้อนค่ะก่อนจะไปตั้งไฟเราคนช่วยก่อนให้น้ำตาลละลาย สักส่วนหนึ่งก่อนนะ ใช้วิธีการคน น้ำปลาแต่ละบ้านเนาะความเค็มมันจะไม่เท่ากันทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะคือค่อยๆเติมเนาะค่อยๆใส่ลงไปแล้วก็ลองชิมดูอาจจะน้ำปลาของการที่การใส่ไปสักประมาณ 5-6 ช้อนอย่างเงี้ยลองใส่สัก5ช้อนแล้วก็หยุดก่อนแล้วก็ลองชิมเนาะเนี่ยคนคนคนให้น้ำตาลละลายแบบนี้ก่อนที่จะไปตั้งไฟแล้วก็ลองชิมดูก่อนเนาะ ในส่วนของความเปรี้ยวกันยังจะไม่ใส่นะเดี๋ยวเราไว้เติมข้างนอกเอาเพราะว่าการยำอ่ะการอยากจะให้มันมีความหอมจากน้ำมะนาว การก็จะบีบน้ำมะนาวสดๆใส่เลยพอเวลาจะเอามายำเราก็มาบีบมะนาวเพิ่มพริกใส่เข้าไปอะค่ะแล้วก็ชิมให้ได้ตามความแซ่บของเรา น้ำปลาจากที่การใส่ไป6ช้อนการจะเพิ่มอีก1ช้อนนะคะอย่างที่การบอกอะน้ำปลาเมกะเชฟอะมันจะไม่ค่อยเค็มมากเนี่ยใส่ไปอีก1ช้อนแล้วการก็จะเพิ่มเกลือเพื่อให้รสชาติมันเข้มขึ้นมาเนาะสักประมาณเนี้ยค่ะครึ่งช้อนชา มันก็จะได้น้ำยำแบบว่ารสชาติออก เค็มๆหวานๆแง่แหละมันก็ต้องมีเค็มๆหวานๆอยู่แล้วเพราะมันใส่แค่น้ำปลากับน้ำตาล <laughs> ใช่ไหมนี่ไง เอาค่ะเพียงเท่านี้ค่ะคนให้น้ำตาลพอละลายแล้วก็เอาไปตั้งไฟกันค่ะ ตั้งไฟ เคี่ยวเนาะเคี่ยวไฟอ่อนค่ะ ตอนแรกที่มันยังไม่ได้ที่นะพอตักขึ้นมาแล้วเทอย่างเงี้ยมันจะไหลโจ้งแบบนี้เลยเห็นปะ การจะเคี่ยวให้ตัวน้ำยำเนาะมันมีความหนืดขึ้นมาเล็กน้อยความข้นความหนืดอะตอนนี้คือการทำการรู้แล้วว่ามันมีความข้นความหนืดขึ้นแต่การจะไม่ได้ให้ข้นหนืดแบบเยอะนะเพราะว่าตั้งทิ้งไว้กว่ามันจะเย็นอะมันก็จะเหนียวขึ้นมาอีกมันก็จะข้นขึ้นมาอีกค่ะ นี่ ประมาณนี้ค่ะพอแล้วจ้าแล้วก็เดี๋ยวไปตั้งพักให้เย็นนะแล้วก็ไปประกอบร่างเป็นยำไข่เค็มกันจ้า น้ำยำเสร็จไข่เค็มพร้อมยำไข่เค็มจ้านี่เลยนะน้ำยำสูตรตั้งต้นเนาะเคี่ยวเรียบร้อยแล้วตั้งพักไว้จนเย็นแล้วค่ะก็จะได้ความหนืดๆข้นๆประมาณนี้เราไม่ได้ให้แบบว่ามันเหนียวหนืดเลยเพราะว่ามันคือน้ำยำนะนี่ไข่เค็ม3ฟองค่ะนี่หั่นให้ได้ลักษณะแบบนี้ วิธีการหั่นแล้วแต่ความชอบเลยจ้าของการชอบแบบนี้เลยก็หั่นแบบนี้นะคะ หากระมังมาที่เหลือนะเดี๋ยวกันจะเก็บใส่กระปุกแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ค่ะก็จะยำขึ้นมาเนาะไข่เค็ม3ฟองเครื่องยำกันก็เยอะหน่อยกันก็จะตักน้ำยำมาค่ะใส่ลงไป เนี่ยสักประมาณ ใช้สักประมาณ3ช้อน4ช้อนอ่ะใส่ประมาณนี้ เสร็จแล้วทีนี้เราก็ต้องการความหอมจากน้ำมะนาวการก็จะใช้มะนาวสดๆเลยค่ะบีบผสมลงไปเลยในน้ำยำที่เราคนผสมมาแล้วเห็นไหมมันสะดวกสบายแล้วมันก็ลดขั้นตอนนะในครั้งต่อไปครั้งนี้อาจจะยุ่งยากนิดนึงเพราะว่ามันต้องทำน้ำยำไงในครั้งต่อไปเรานึกอยากจะยำก็ควักออกมาจากตู้เย็นแล้วก็เอามาบีบน้ำมะนาวใส่ผสมพริกผสมผักเนี้ยก็ตักราดได้แหละทีนี้ความเปรี้ยวขึ้นอยู่กับความชอบการบีบมะนาวลงไปประมาณ2ซีกนะคนให้เข้ากัน จะให้เปรี้ยวอีกก็ได้นะ บีบมะนาวเพิ่มลงไป ประมาณนี้อาศัยความเค็มจากไข่เค็ม ประมาณนี้เสร็จแล้วเราก็ใส่พริกค่ะ พริกนี้จะเป็นพริกจินดาเนาะซอยจะซอยจะโขลกจะตำก็ได้แล้วแต่ใส่ลงไปมากน้อยตามความชอบการใช้ซอยค่ะ ใช้ซอยแบบนี้โอ้ยเนี่ยแค่ผสมน้ำยำกับพริกแบบเนี้ยเราก็เอาไปขยำข้าวกินนะก็อร่อยแล้วนะกันว่า อร่อย ค่ะ แล้วเราก็ใส่หอมแดงค่ะ ทีนี้เราก็ใส่ผักแล้วแต่ความชอบเลยค่ะ ของการมีขึ้นช่ายก็ใส่ขึ้นช่ายสักเล็กน้อย ใครมีหอมยงหอมใหญ่อะไรใส่ลงไปเลยจ้า ผักชีค่ะ สวยงามเล็กน้อยประมาณนี้นะคะเอาค่ะคลุกๆเข้า ประมาณนี้เห็นไหมเมื่อนึกออกยังเหมือนร้านข้าวต้มตรงไหนก็นี่แหละมันเหมือนร้านข้าวต้มเอาค่ะเสร็จแล้วไข่เค็มที่เราเรียงใส่จานอย่างสวยงามค่ะ เราก็ตักน้ำยำเนาะราดลงไปอย่างสวยงามเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ ร้านข้าวต้มภายในบ้านได้ง่าย ๆ เองค่ะ แค่น้ำยำแบบนี้ค่ะน้ำยำแบบนี้แบบนี้แบบนี้จ้า มีติดตู้ไว้นะคะ รับรองค่ะ ก็จะได้ยำแบบร้านข้าวต้มแบบนี้แล้วจ้าข้าวสวยข้าวต้มร้อนๆมาค่ะ หรือจะเป็นกับแกล้มก็เลิศเลิศค่ะ ง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ